Bloodthorn ไอเทมที่ไล่ kill ชาวบ้านได้ดีที่สุดนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพูดถึงแบบเอ้ยไอเทมนี้มันแบบดียังไงบ้าง เออทำไมมันถึงขี้โกงจังเลย carry ชอบออกมาไล่ตบ sup อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะแก้ของชิ้นนี้ยังไงดีนะ เอาเด้ ดูดิแม่งมีทั้งความเร็วเพิ่มความเร็วโจมตีอัตราฟื้นฟู mana อัตราเพิ่มพลังชีวิต อือแถมเรียกใช้ใบห้าวิด้วยนะทุกคน สิ้นสุดใบหกสิบ สิ้นสุดใบหกสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่ได้รับขณะใบจะสร้างเป็นความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติมโอ้โหโคตรขี้โกงเลย แล้ว Bloodthorn เนี่ยมันมีแบบ damage เพิ่มเติมอะไรแบบเยอะแยะหมดเลยแบบโดนใบทีนึงแล้วโดนตบทีนึงแม่งคือแบบ ทำไม damage มันเพิ่มมาเยอะขนาดนี้วะเฮ้ยมันโกงโกงนะจริงแล้วอะมันมันถึงแบบเหมาะกับการไล่ kill ชาวบ้านครับนะทุกคนเนี่ยการโจมตีทั้งหมดแก่เป้าหมายที่ถูกใบจะเป็น True Sight และสร้างความเสียหายเพิ่มห้าสิบหน่วย หากผู้โจมตีเป็นฮีโร่เฮ้ย หรือยี่สิบห้าหน่วยหากผู้โจมตีเป็น creep เฮ้ยโอ้โหนี่มึงโดนทั้งครึ่งทั้งร่องเลยเนี่ยจริง แม่งเพิ่ม damage ระหว่างโจมตีภายในห้าวินั่นด้วย แถม โดนตีอีกแล้วก็โดน damage ย้อนกลับมาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวทเออหือ แถมมี skill ติดตัวนะครับทุกคนทำให้การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจาะทะลุผ่านการหลบหลีกโอ้โห ผ่านการหลบหลีกด้วยโคตรโกงและสร้างความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติมหกสิบหน่วยอู้หู อันเดียวครบเครื่องครับไม่ต้องออกอ่ะเนี่ย Monkey King Bar Daedalus เนี่ยเออเขาเรียกว่า ใบคีกันนะทุกคนเป็นไอเทมที่ยอดฮิตมากๆตอนนี้เอาไว้ไล่ kill ชาวบ้านชาวช่องเขานะ มันมีชิ้นที่มันต้องออกก่อน Bloodthorn ใช่ไหมก็คือเป็น Orchid แค่ Orchid มันก็โกงนะทุกคนจริง ความเร็วโจมตีเพิ่มสี่สิบพลังโจมตีเพิ่มสิบ สามจุดสองห้าอัตราฟื้นฟู mana หกหกอัตราฟื้นฟูพลังชีวิตโอ้โหบวกสิบ intelligence โอ้โห เรียกใช้ใบเป้าหมายเป็นระยะเวลาห้าวินาทีเมื่อสิ้นสุดใบ การใบแบบใบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่รับขณะใบถูกสร้างเป็นความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติม แค่นี้ก็โหดแล้วจริงๆแล้วอะเออแต่มันมีวิธีแก้ครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัว มันโกงขนาดนี้แต่มันก็แก้ง่ายมาก มันแก้ไม่ยากขนาดนั้นทุกคนอาจจะแบบหลงลืมหรือเล่นจนเพลินออกกับออกลายของแบบของตัวเองแบบว่า ไงอะ กำลังออกลายของของตัวเองอยู่อะไรต้องออกชิ้นก็ต้องออกอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลงลืมกันไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคนว่ามันมีอะไรที่แก้ทางได้บ้างมา เอาเด้ มาครับทุกคนเรามาดูตัวที่ออก Bloodthorn แบบยอดฮิตเลยออกออกฮิตออก Bloodthorn แต่แต่เริ่มแล้วก็ไปไล่ kill ชาวบ้านเขาคือ Spectre นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูว่าเฮ้ยใช้ปุ๊บแม่ง แก้ได้เลยทันทีทุกคน ไอเทมที่แก้ได้หลักมีสามอย่างนะคน บี เค บี แล้วก็ Lotus Orb แล้วก็เป็น Manta นะครับผมพอโดนปุ๊บกดปุ๊บ ไอ ไอใบเนี่ยมันหายทันทีทุกคนนะผมกดให้ดูมาอันแรกเลย บี เค บี มา แล้วปุ๊บเห็นไหมหายเลยเห็นไหมทันที ง่ายๆครับทุกคนประมาณนี้เออหืออันที่สองนะคน ดูนะขึ้นอยู่ใช่ไหมกด Lotus Orb ปุ๊บ เดี๋ยว เออ แก้ได้ทุกคน Lotus Orb ก็แก้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนนะกดปุ๊บหายทันที ไม่เชื่อทุกคนลองดูได้ อันนี้คือผมแบบลองนั่งแบบไล่ๆอยู่แล้วประมาณนี้ทุกคน อันที่สามนะ อันที่สาม แมนต้าคนหนึ่งสองสามเออหายเห็นไหม เออของดีมันต้องหายอย่างนี้ดิวะเออ เออมันต้องหายอย่างนี้แหละมีชิ้นหนึ่งทุกคนที่ใช้ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดเนาะออกออกลิงเคน <laughs> โบ๊ะเดียวโอเครู้เรื่อง ใบไม่ได้ทุกคนแต่ว่าเอาแบบที่โดนโดนใช้ skill แล้วก็แบบ ใบส่วนได้ผมว่า ก็ไม้แหละแมนต้าโลตัสออฟ บี เค บี นะประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนฮีโร่ผม ไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าเล่นคู่อาจจะได้นะแบบโดนตัวหนึ่งแล้วช่วยตัวหนึ่งอะไรเงี้ย อ่ะผมเลือกให้มา เป็นตัวนี้นะครับทุกคน มา เอิมเป็น Outworld นะคนแล้วก็เอิม เป็น Shadow นะครับผม Shadow Demon นะมา ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เท่าไหร่นะเพราะว่า มัน Bloodthorn เนี่ยมันมีระยะเวลาห้าวินาทีทุกคน ถ้าเอาโวก็ถ้าเพื่อนโดนบอท Bloodthorn ใช่ไหมก็ช่วยได้ เอาลิเคนออกก่อนนึง แป๊บนะ แบบเออมาสมมติเพื่อนโดน Bloodthorn ใช่ไหมปั๊บ แล้วก็กดใบเพื่อนอย่างนี้เออมันก็จะช่วยได้สี่วิ ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ แทบทั้งหมดเลยถ้าเป็น Shadow Demon Shadow Demon ท่าแรกไม่ทำหน้าที่เหมือนแมนต้านะครับทุกคน ถ้าโดนปุ๊บอะ มันจะแยกร่างก็จริงแต่มันช่วยมันช่วยวับมันช่วยหุบไปประมาณ สองจุดเจ็ดห้า วิใช่ไหมแต่มันไม่ไม่ได้ช่วยแบบแก้ใบนะออกมาก็ยังโดนใบอยู่นะแต่มันก็ช่วยถ่วงเวลาอะไรอย่างนี้ได้อยู่ทุกคน ผมอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมมาให้ดูอ่ะ กดเพื่อนกดปุ๊บเอาให้กดเพื่อนเอาลืมอัพเอออืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลืมอัพลืมอัพอืมผมจะรู้อ่ะ หมุนไหมเปิดปุ๊บ อ่ะไปดูที่ ดูนะ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่มันไม่มันไม่มันไม่ได้ช่วยแก้นะที่ผมนึกมาไล่ไล่มาก็ว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงหรืออะไรก็แนะนำผมได้ครับผมผมว่ามันน่าจะมีแก้ทางได้ประมาณนี้นะ ฮีโร่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะถ้าเล่นก็เล่นตัวแก้คู่อะไรเงี้ย พยายามเล่นตัวแก้แก้กันแบบแก้ไปแก้มาช่วยเหลือกันในทีมเยอะๆดีกว่าถ้าเจอคนที่แบบเล่น Spectre แล้วมาเจอ Bloodthorn อะไรเงี้ยเล่น Slark อย่างเงี้ยคือ Slark มันแบบเอาตัวรอดมันยอดดีอยู่แล้วแต่ว่า Slark อ่ะมันจะออก Bloodthorn นะดิมาไล่เก็บเก็บ sup อะไรอย่างเงี้ย คือ Bloodthorn มันก็เออออกได้หลายตัวอยู่นะคนนะ ตัวไหนก็ออกได้หมดอ่ะจริงที่เป็น carry อ่ะออกมาไล่ตบ sup เก็บ sup อะไรอย่างเงี้ยนะ มักจะโดนมักจะไล่ส่วนมากก็จะออกแมนต้าทุกคนเพื่อแบบเป้าหมายผิดเพี้ยนอะไรอย่างงี้ ใบก็จะงงๆหน่อย แถมแก้ใบทันทีด้วยนะ โคตรดีนะครับผม ใครให้ดูมาถึงตรงนี้ก็ผมก็กราบขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม ตอนนี้ผมก็เอ่มกำลังมีความก้าวหน้าของช่องเพิ่มขึ้นอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราทำคลิปที่มันดีๆใหม่ๆแบบเจ๋งๆเลยแบบจะเล่นมุกให้เยอะขึ้นนะทุกคนผมอะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนไปผมไปละเจอกันไป เอาเด้เฮ้ยแต่ว่า Bloodthorn นี่มันเป็นภาษาอีสานทุกคนรู้ปะมันชื่ออะไร Bloodthorn Bloodthorn ก็แปลว่าไม่ต้องทอนไง Bloodthorn Bloodthorn <laughs> ขอเล่นมุกหน่อยก่อนก่อนไปก่อนไปอืมขอเล่นมุกหน่อยตรงนี้ผมพูดคิดเลยผมพูดหมดเลยตอนนี้จริงนะ Bloodthorn Bloodthorn อืม